ฮะมันไม่ไหวอ่ะ
รอ มาแล้ว โอเคกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะวันนี้เราก็จะมา1-1 PB กับพ่อผมนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า ไปผมปรับไมค์ให้มันแบบมันนั้นกันนะ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ก็เป็นที่เรียบร้อยนะพ่อผมโหอยู่แล้วพ่อผมอะ เตียนอะบอกเลยอะ ควงอะไรครับต้องควงครับผม ไหนวะเห็นอะไรละ นี่ นะครับผม นะครับผม
ทำไมไม่ตายวะ
ฮะ โหดไงโหดไง ไม่อยากใช้ปืนกลบอกเลยปืนกลนี่ชนะตลอดอะ
โอ้
<laughs>
ยิงกันตั้งหลายตัวมันไม่ตายวะ
ได้เลย24
โอ้มันห่างเกินไป
แน่นอน อ้าวถึงกับเข้ามาผม ไอ้โอ้โห
นี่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 
คนจริงก็เป็นที่รู้ๆนะว่าเขาโหดนะผม ไม่ค่อยโหดหรอกนะผมอ่อนให้
เอ้า
นี่ครับเป็นการเล็งที่ดีครับผม
ยิงตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย
แน่นอนอะคนเทพ มาเลยมาเลยมาแล้วเขาก็มาแล้วผม เราหาจังหวะเราชาร์จไปดีกว่า เดี๋ยวเนี้ย สับปับปับปับ headshot ครับผม
เอ๊ะมันทำไมไม่ตายวะ
ลูกซองมันเบาไงบอกให้ใช้ปืนกลครับ นี่ไงเน็ตกากครับมันแจ้งเตือนแล้วครับเน็ตโคตรกากเลยครับผม ก็เราเล่นไปด้วยไง
ไป
ทำได้ทำได้ นี่ใช้ปืนกลแล้วนะ ดูพ่อดูปืนตัวผู้ดู
เอาปืนกลเหรอ
เออ
มันก็ต้องเจออันนี้หน่อยสิ
เป็นการเล่นแบบปืนกลนะครับ เนี่ยเน็ตผมกับเน็ต โคตรกากครับ อ้าวสไนเหรอ ไม่ใช่ปืนกลนะเพราะก็มีปืนกลอ่ะ
อืม
โอ้ยปืนกลเว้ย
นี่โอ้ Taohu กระจอกว่ะ
ได้4ตัวแล้วนะ โอ้เน็ต โอ้โหดูปิงครับ โอเคเน็ตมาละ ไปเล่นลูกซองดีกว่านะ ไม่อยากจริงครับอุ้ย สอนวิธีการควงแบบถูกวิธีนะ ผมว่าเขาเล่นสไนนะ ผมจะปักเข้าไปนะครับผม ฮัลโหล ผมได้ยินกันชัดนะครับ ไหนจ้า เป็นการเล่นที่ดีครับผมเอาไปทำตามได้หนูๆน้องๆผมต่อให้ผมใช้มีดเลยดูนะผมไม่ใช้ปืนนะผม ไม่หลบครับเป็นการหลบหลีกครับผม เฮ้ยโอ้ยใจเย็นสิ กำลังปรับใหม่ครับผม ให้ได้ยินนะครับผม อ้าวนี่เมื่อเขาเล่นอย่างนี้ผมเล่นลูกซองอะเอาไง2323นะผม เดี๋ยวตัวคิวก็ได้นะวิธีการสับนะ เป็นการสับวิธีการยิงนะผม แหมไม่พูดเลยเลยนะ เนสไนครับผมผมรู้เลย เป็นการหลอกครับผม ปาได้มาวะ เฮ้ยหนีอะหนีอะ อย่ามาหนีพี่น้องใจไหมครับ จะไม่ดีมาหนีผมนะ เป็นการหลอกครับผม ระเบิดไปครับ เป็นการชาร์จนะครับแล้วก็เราก็เล็งครับผม ไม่ค่อยรู้นะผม <laughs> เอาจริงเอ้ยไม่ใช่ปืนใหม่เหรอ เขากำลังเปลี่ยนปืนนะผม ใช้ปืนอะไรวะเนี่ย ดูก่อน อุ้ยปืนกลได้ เฮ้ย สุดยอดนะครับไม่ใช่ธรรมดาเลย เก่งอยู่เก่งอยู่นะเก่งอยู่เก่งอยู่ แล้วเจอผมปืนนี่ไปนี่ล่วงอ่ะปืนเนี่ย ปืนที่สองปืนเนี่ยล่วงครับแต่ผมไม่เอาดีกว่า ไม่อยากให้เขาล่วงครับผมใช้ปืนนี้ดีกว่า เฮ้ยมันเล็งหัวไม่โดนว่ะ เป็นการกระโดดสองเด้งครับ แล้วก็เป็นการ ปาระเบิดเข้าไปแล้วก็เข้านะครับ เห็นไหมเป็นการหลอกครับผม <laughs> เป็นการหลอกที่ดีครับ หลอกจังหวะในการระเบิดแล้วก็ปาไปเป็นการหลอกที่ดีครับผม ไม่ค่อยเสียนะแต่ก็พอได้อยู่ เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ธรรมดานะครับ ผมไม่ค่อยเก่งอะนะ ด้วยความฝีมือผม
โอ้
โหดเปล่า
เหลืออีกสี่ตัวก็ชนะแล้ว
โอ้โหไม่ชนะหรอกไม่ให้การชนะหรอก โอ้แพ้รวดบอกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยเซียนนะเนี่ยยังอ่อนให้อยู่เลยนะไม่ค่อยเซียนนะผม
นี่
ใช้ได้ใช้ได้นะ
หาไปแล้ว
ค่าผมได้แค่7ตัวนะครับดูสกอร์ครับผม <laughs> แต่เขาก็โหดอยู่นะ โหดอยู่ ผมปาระเบิดไว้ก่อนนะครับเพื่อความแน่ใจ โอ้สับไม่ได้ว่ะอ๋อสับได้ละ ไหนวะเฮ้ยชนะ เอาด่าอะไรพ่อ เอาด่าอะไร
อย่างนี้แหละ
ไป เดี๋ยวคืนนึงนะ อ๋อ กดเริ่มเลยพ่อเริ่มเลย ไปด่านี้ครับผม
อ้าวเป็นตำรวจอีกแล้ว
เหรอทุกก็ได้เป็นโจร จะบอกให้นะ รอครับผม
ไอ้สบู่นี่ซื้อมาก้อนเท่าไหร่นะตกเฉลี่ยก้อนเท่าไหร่นะ
The job
27 แพ็คนึงมี6ก้อนเนาะ
Specify I know not gonna meet face that get to say
นี่ไปเจอ แพ็คนึง12เหรอวันนี้ไปเจอที่งามมีขายว่ะเต็มเลย
thought they got away
แต่ว่ามัน
the way
คนมันใช้กันเยอะ นะเนี่ย
you know มาแล้วผม
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
So I guess it be what's in the fall I gonna say so I so to die to fall I did I get the best guy see it fall ไม่เจอเลยอุ้ย ผมจะไปกันเห็นละ แต่คนต่างใช้สไนป์มันต้องเล็งดีผม
อืมไหนว่ามายังไงวะ
เป็นการหลอกไง นี่พวกเราเติมกันสองคนนะผม คุณจะชาร์จเข้าไปนะดูนะ ไม่
โอ้ปืนมันยิงทีละนัด เนี่ยแล้วเอาปืนกล
มาปืนกลได้หมดอ่ะตุ๊กก็จะใช้ปืนกลบ้าง มาต่อยใช้มีดเลยมาโอ้ย
นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ยอด
มันต้องไอ้นี่แพ้ปืนกลนี่เอง
เอาเลยปืนกลต่อปืนกลเลยมา อุ้ย
นี่นี่ไอ้นี่
2-2ครับผม
แพ้ปืนกลจริงๆนะเนี่ย
ผมไม่ได้แพ้หรอกผมอ่อนให้เอาจริงเลยมา ผมก็ใช้ปืนกลบ้างนะผม นี่เป็นการหลอกที่ดีนะครับ
เอ้า อืม
อะไร อ้าวใช้โอ้โหใช้ปืนสั้นนะครับประเด็นครับ เดี๋ยวเราจะใช้มีดครับผมฆ่าเขานะครับ ดูเขายิงครับผมยิงผมไม่โดนสักนัด ไอ้มาเลยยิงมาเลยจ้า อ้าวมีการปาระเบิดด้วยโอ้ปาระเบิดควันนี่ก็สวยเลย เป็นการปาระเบิดควันแล้วก็หาจังหวะในการยิงนะผม นี่เป็นสูตรของผมอยู่แล้วนะครับ
โอ้
เฮ้ย ได้ไง
โอ้อะไรวะไม่ตายง่ายจริงวะ
เล่นดีๆหน่อยเล่นดีๆหน่อยนะเล่นดีหน่อยนะ I sit for the time to fall to say they get in massive I see it fall for me the kitty what the so the so they got away so the what เฮ้ย
ฟุกยังไง แม่งยิงไอ้นี่ยิงตั้งใจยิงไม่ได้ ก็ยิงมั่วๆแม่งตายวะ
โอ้โหยิงได้สวยนี่นะ แล้วจ่ายจังหวะน้องเขาจะไปทางไหนครับผมรู้เลยเขาไปทางนี้ ไม่โดนครับ ผมว่าเกือบนะผมว่าเกือบนะ เนี่ยผมกลัว แพ้ว่ะ โหดครับโทษโทษโทษ ปืนนี้มันกากต้องปืนนี้แล้วผม ผมปิดเลเซอร์ก่อน ผมเอาจริงเลยนะ <laughs>
ย่องมาตอนไหนวะ โอ้6 กับ 4แม่งสูสีเนี่ย
โอ้โหแล้ว มาเลยจ้า หนูน้อย มาเลยจ้าหนูน้อย เฮ้ยไปดิวดิ นี่แกหนัก บอกนะ ผมจะดูจากสกอร์ก็จะสู้ <laughs> เป็นการแอบที่ดีเห็นไหมล่ะ ผมจะแอบนะผมจะแอบนะขย่องขย่องครับ เฮ้ย เฮ้ย ตาย ผมตายแล้วเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เอาไประบบความเป็นมั่วๆนะครับผม อาจจะได้นะครับ เห็นแล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว นี่หรือเปล่าเนี่ย เอาไปมั่วครับไม่เห็นเลยเลย หมอบเนียนๆนะผม เห็นละ โหดเปล่า แหม เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอเคพี่
โอ้อะไรวะยิงมันสิบนัดไม่ตายวะ
เล็งดีๆกา เป็นไง เป็นการย่องครับผม
โอ้
ฮ่า ใช้ได้
อะไรวะมันยิงทีเดียวตายเรายิงต้องหลายตาไม่ตายวะ
เหรอ ก็ไม่ใช่ปืนเทพๆอ่ะ
โอ้
ปืนคู่ครับผม เป็นการหลอกนะเป็นการหลอกที่ดีครับผม จะสอนวิธีการแอบที่แท้จริงครับนี่ต้องหาตรงนี้ไปยิงมาใช่ไหมเอาชาร์จแล้วครับ เฮ้ยใช้ได้นี่ว่า พ่อจะเล่นอีก2ตาใช่ไหมพ่อ พ่อ พ่อ
อีกตาเดียวพอละ
โอเค
โอ้
โหดไหม
มองไม่เห็นเลย
อ๋อ เป็นการชัด เฮ้ย
เนี่ยกระตุกเนี่ยมันกระตุกเห็นไหมเนี่ยมันกระตุกเนี่ย
นี่ไหนวะอ๋อ ผมว่าโดนนะผมว่านะ
อ้าวโดนระเบิดตัวเองตายอ่ะ
เหรอ เป็นการหลอกนะผมก็จะเลงครับผม ไหม
โอ้ขนาดอยู่ตั้งไกลไม่ยิงได้อ่ะ
ก็ต้องมีที่เล็งนะดูดิดูดิเนี่ยดูดิ
โอ้ขี้โกงอ่ะ
โอเคพ่อพอแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
เออพอละ
โอเค
โอ้
โอเคก็พอกันแค่นี้ครับสำหรับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับส่วนนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย